มีอะไรต้องเป็นห่วงไหมครับหมอ บอกผมมาเลยครับ ยังไงยังไงอ่ะเขาก็เกิดเป็นลูกผมแล้ว บอกมาเลยครับหมอ
หมอขอแจ้งให้คุณทราบ ลูกคุณเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น คุณอาจจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ
บางทีชีวิตคนเราอาจจะต้องเผชิญเรื่องราวที่เลี่ยงไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะต้องยอมรับมันให้ได้
ไม่เป็นไรนะแม่ เราสองคนต้องทำได้
เราช่วยกันนะพ่อ
เลือกที่จะมีความสุขจากสิ่งที่เรามี อาจช่วยทำให้เราลืมสิ่งที่ตัวเองไม่มีลงได้
ไม่มีอะไรต้องเสียใจนะแม่ เขาเกิดเป็นลูกเราแล้ว เราก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด
ฟ้าคงเลือกให้เขาเกิดมาให้เราได้ดูแล เราสองคนนี่แหละ จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ความรัก กำลังใจ ความเข้าใจ จะเยียวยาทุกสิ่ง และจะช่วยเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ฝันและตั้งใจ
พ่อครับ ทำไมคนเราถึงไม่เหมือนกันล่ะครับ
ไม่มีใครหรอกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก บางคน เขามีในสิ่งที่เราขาด แต่บางคนเขาก็ขาดในสิ่งที่เรามี เหมือนลูกที่มีพ่อและมีแม่ แต่เด็กบางคนน่ะ เขาไม่มีพ่อมีแม่นะลูก
หนทางชีวิตยังอีกยาวไกล ให้ทุกคนต้องลุกขึ้น ต้องพยายาม พิสูจน์ค้นหาความหมายของชีวิตที่มีค่าต่อไป กีฬาจะช่วยปลุกพลังใจ พื้นที่แห่งพรสวรรค์ที่จะไม่มีข้อจำกัดใดมากั้นขวางได้
ลูกเราขยันซ้อมแบบเนี้ยเขาต้องสำเร็จแน่นอน
อยากให้เขาได้อย่างที่เขาตั้งใจ กีฬาช่วยเขาได้เยอะจริงๆนะพ่อ
รู้ไหม เธอสุดยอดจะตาย รอยยิ้ม ความมุ่งมั่นและความพยายามเป็นเสน่ห์ของเธอรู้ไหม ว่าแต่ทำไมเธอถึงชอบเล่นบาสล่ะ
มันยากมากเลยล่ะ ที่เราพยายามมากกว่าคนอื่นเพื่อที่จะเล่นมัน และมันก็ยากมากกว่านั้นอีก ที่จะต้องเอาชนะคนอื่นที่เก่งกว่าเรา
แน่ละสิ แต่ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันรู้ว่าเธอเชื่อมั่นในสิ่งที่เธอทำ ถ้าเธอเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกคนก็พร้อมที่จะเชื่อเธอ
ยังมีใครอีกหลายคนที่พยายามทำลายข้อจำกัดทางกาย ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความพยายาม และพลังใจที่มากกว่าคนอื่นๆอีกหลายเท่า ถ้าคุณเชื่อมั่น ทุกคนก็พร้อมเชื่อมั่นในตัวคุณ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญพี่น้องชาวไทยทุกคน มาร่วมเป็นกำลังใจให้เหล่านักสู้ผู้พิการ ในกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกม ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายนนี้ ที่จังหวัดกาญจนบุรี โปรดอย่าพลาดมาร่วมชมและเป็นกำลังใจ ให้เหล่านักกีฬานักสู้ผู้พิการด้วยกันอีกครั้ง กาญจนบุรี ยินดีต้อนรับครับ